ครับผมสวัสดีครับผมเดี๋ยวรายละเอียดไม้ต้นนี้ค่อยมาดูกันในวันเสาร์นะอันนี้ผมลงรีบไปทำงานอันนี้ผมมาถ่ายให้ดูคร่าวๆว่าไม้ต้นนี้ประมูลนะครับผมลงประมูล ก็เริ่มลงประมูลเลยณวันนี้นะครับผมจะปิดประมูลในวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์จะปิดประมูล รายได้ทุกบาททุกสตางค์จะมอบให้กับพี่ๆน้องๆทหารที่อยู่ในแนวชายแดนนะครับผม ต้นนี้นะครับผม ก็ท่านไหนที่จะร่วมประมูลก็ได้นะครับผมก็ประมูลอยู่ เริ่มประมูลในวันนี้นะครับผมแล้วปิดวันอาทิตย์นะ แต่ท่านไหนที่ไม่ไม่เข้าร่วมประมูลก็สามารถ สามารถร่วมได้นะ ตามที่เราพอจะช่วยมาได้ก็ โอเคนะเดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดกันวันเสาร์อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวมาดูต้นไม้ต้องหารายได้ก่อนเพื่อไปซื้อกล่องนะ ผมเชื่อว่าท่านต้องมีความรักชาติต้องเลิกช่วยประมูลเข้ามา อันนี้ก็ ต้องหาเงินค่าไปซื้อกล่องก่อนนะไม้ชุดนี้นะครับผมอันนี้ผมขายชุดนี้ สี่ต้น นี้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะก็ต้องหาเงินไปซื้อกล่อง ในการจัดส่ง อันนี้ผมขายสี่ร้อยห้าสิบบาทสี่ต้นชุดนี้นะ ถ่ายยากหน่อยที่แคบ ก็พอดีแบตหมดเมื่อคืนชาร์จแบตไม่เข้า <laughs> โทรศัพท์เริ่มมีปัญหาก็เลยถ่ายนานไม่ได้ เดี๋ยวจะรีบอาบน้ำไปทำงานจะสายมากแล้ว นะเป็นไม้ที่รายละเอียดเรามาดูกัน ความสวยงามไม่สวยงาม ก็ค่อยค่อยพูดกัน แต่ว่าหากเราอยากจะช่วยในการ ส่ง สิ่งที่เราทำได้นั่นแหละนะ จะ เป็นค่าใช้จ่ายให้กับพี่ๆน้องๆทหารที่อยู่ในแนวชายแดน ก็ต้นนี้ครับผมเริ่มประมูลในวันนี้นะครับผม ท่านที่ให้ราคาสูงสุดก็จะเป็นเจ้าของไม้ต้นนี้นะครับผม ก็ขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ